เออทำไมกล่องมันเล็กจังอันเนี้ย
อันนี้น่าจะเป็นโซนิกครับ
โซนิกอีกแล้วเหรอโอ้โหพี่สายโซนิกมาเลยมาไม่ค่อยมีนะ
ใช่โซนิก ใช่
นี่ล็อตนี้ได้แบบช่ำๆ
คือ ตัวไหนดูก่อนเนี่ยเฮ้ย
สีส้มเฮ้ยตัวเก่า
ตัวเก่าสีส้ม
ตัวเก่าหน้าเป็นแบบนี้นะพี่ๆเออตัวเก่าอะหายากนะคะพี่ๆถามหนูหลายคนมากตอนแรกมันหาไม่เจอ
ตัวเก่าหายากเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู
ไม่ได้ขายให้อ่ะเอาไปพันห้าไป
ใช่
ชุดใหม่ๆแกะใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะ
แกะใหม่ๆนะครับ
ใช่ใครแบบยุคเก้าสิบสายปั้นจะปั้นใหม่หน่อยนะคะจัดได้จัดได้พี่
เดี๋ยวให้ดูให้ดูข้างๆนี้ก่อนว่าสวยแค่ไหน
นะคะ งบไม่แรงงบไม่แรง
พันห้า
นี่โหพันห้าสวยแค่ไหน
ใหม่ๆ เฮ้ยเอาดูก่อนเฮ้ยสวย
มาขอดูมั่ง
สวย
แจ่มปะ
แจ่มโป๊ดดูให้เช็คก่อน
แจ่มเวอร์นี่ต้องเช็ดอย่างนี้ด้วยนะ
นี่
นี่นะคะ
แจ่มโป๊ด
สีส้มนะคะโซนิกเก่าส้ม ตามนี้เลย
มีสติ๊กเกอร์ด้วย
นี่ ใครสนใจโซนิก
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู พันห้าพันห้าเดี๋ยวให้ดูปีกข้างก่อนแป๊บนึง
อ่ะอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไหนก็ดูแล้วดูให้ครบนะครับมาก่อนเลิกก่อนนะครับถ้าออนไลน์ก็ทักได้เลยนะครับเร็วแอดมิน standby ตอบทั้งคืนนะครับ
หนูเนี่ย
เออแต่ขอเวลานอนบ้าง
อืม
ดูดิ
นี่เอ้ยสวยสวย
แจม หน้าตัวนี้นะหน้าตัวนี้นี่อันนี้ศูนย์สามป่ะวะจำไม่ผิดนะ
อ่ะ นี่นะคะพี่ๆโซนิกตัวนี้นะใครสนใจก็ มาจัดได้หรือว่าทักมาได้
ใช่มีอะไรก็ทักมาทักมา
นะคะ